บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นช่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนพระสุธา เมื่อ สิบสอง สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่วมบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทย เพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายไพเจนมากสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และบุคลากร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยพระสงฆ์นิกร ชาวจังหวัดสงขลาทุกหมู่เหล่า